ห้า ความโชคร้ายที่มีความโชคดีซ่อนอยู่ หนึ่ง ความลำบากสอนให้อดทน เพราะเคยจนทำให้รู้คุณค่าของเงิน รอบคอบกับทุกก้าวของชีวิต สอง ความขาดแคลนสอนให้รู้จักการให้ เพราะเคยไม่มี จึงเข้าใจว่าการแบ่งปันนั้น มีค่าที่สุด สาม ความต่ำต้อยสอนให้เรารู้ว่าคำดูถูกคือความเจ็บปวด ไม่ว่าจะสูงส่งแค่ไหน ดีแค่ไหน ก็ไม่ควรไปเหยียบย่ำหัวของใครให้ต่ำลง สี่ ความด้อยโอกาสสอนให้เราแสวงหาโอกาส เมื่อมีโอกาสก็จะรู้จักแบ่งปัน เพื่อผู้อื่นเสมอ ห้า ความพ่ายแพ้สอนให้เรารู้ว่าควรจะต้องพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีเรื่องอีกมากมายที่เราจะต้องเรียนรู้ และพยายามมากกว่าเดิม บางครั้งการขับเคลื่อนความสำเร็จไม่ได้มาจากต้นทุนที่ดีเสมอไป แต่เกิดจากคนที่มองทุกอย่างในแง่ดี คิดบวกได้แม้ช่วงชีวิตกำลังติดลบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านเข้ามา สอนให้เรารู้ว่า ชีวิตจะเดินไปข้างหน้า ได้อย่างไร และนี่คือห้าความโชคร้ายที่มีความโชคดีซ่อนอยู่
อย่าลืมกดติดตาม ช่อง Am Strong ไว้ด้วยนะคะ เพื่อรับชมวิดีโอใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง